อาหาร ทำอาหารกล่องส่งตามร้านยอดมันลดลงอะลูก จากเมื่อก่อนทำ60 กล่องเมื่อ80 กล่องมันก็ลดลงเหลือ บางวันก็40บางวันก็50บางวันก็30 กว่าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเมื่อรายได้เราได้ 2,000 3,000 อย่างนี้ไหมเราก็ลดลงมาครึ่งต่อครึ่ง แต่ต้องขยันถ้าไม่ขยันอด <laughs> ตัวเองไม่ออกไปไหนเลย ซื้อของเข้าบ้านทำของส่งที่ร้านเสร็จเข้าบ้าน ถ้าอยากทานอะไรเหมือนลูกอยากทานเมื่อก่อนเขาชอบนั่งร้านใช่ไหมเหมือนชาบงชาบูอะไรเงี้ยก็เราจะทำที่บ้านทานเองแรกก็กลัวตอนแรกก็กะว่าจะไม่ฉีดแล้วนะเพราะเราฟังมาเยอะไงเราก็กลัวใช่ไหมจนวินาทีสุดท้ายจนในตัวเล็กถามหม่าม้าจะไปฉีดหรือเปล่าเออนะลองเสี่ยงเอา เพราะพี่ไม่ได้พักผ่อนไงเขาบอกต้องพักผ่อนให้เพียงพอใช่ไหมแต่พี่เป็นคนไม่กินกาแฟอยู่แล้วใช่ไหมเขาบอกห้ามกินกาแฟให้พักผ่อนให้พอถึงก็พี่จะตื่นตั้งแต่ตี 2ไงทำของ กว่าจะเสร็จก็บ่ายเรือเที่ยงโอเคนะปกติไม่เห็นมีอะไร ใช่ไหมก็เหมือนเมื่อกี้ตอนพี่มาความดันพี่เพราะว่าพี่เดินมาเหนื่อยเปล่าไม่รู้ความดันพี่ก็ขึ้น140ใช่ไหมแต่พอฉีดยาเข้าไปก็เป็น142แต่เขาบอกว่ามันเป็นปกติการที่เราฉีดยาเข้าไปแค่นั้นเอง ไม่มีอาการอะไรพี่จะกลับไปก็มีเพื่อนๆเนี่ย ตอนแรกนัดกันว่าจะไม่ฉีดแม่เขาอะไรอย่างเนี้ยนะเสร็จพอมาฉีดแล้วก็โอเคก็เดี๋ยวจะกลับไปบอกเขาว่าอาม่ามาฉีดนะไม่มีอะไรเป้าฉีดแล้ว